ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเรื่องราวของสวนสัตว์ดุสิตนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป จนกระทั่งเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2560 พลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ซึ่งนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่หาที่สุดไม่ได้ ต่อปวงชนชาวไทยทุกคน เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี ได้พระราชทานโฉนดที่ดินคลอง 6 อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เป็นเนื้อที่กว่า 300 ไร่ ให้แก่องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ หรืออสส เพื่อให้ใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ และเป็นสถานที่ทำงานขององค์การสวนสัตว์ ซึ่งสถานที่แห่งใหม่นี้มีพื้นที่ใหญ่กว่าพื้นที่ปัจจุบันถึง 3 เท่า จึงทำให้สามารถวางโครงสร้างพื้นฐานสวนสัตว์แห่งใหม่ได้ดี สามารถจัดแลนด์สเคปที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงความเป็นอยู่ภายใต้การส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ และสวัสดิภาพของสัตว์เป็นสำคัญ เพื่อให้สัตว์นานาชนิดมีคุณภาพชีวิตที่ใกล้เคียงธรรมชาติตามหลักสากล อีกทั้งสถานที่แห่งใหม่ยังตั้งอยู่ในทำเลที่เป็นศูนย์กลางของแหล่งการเรียนรู้อีกหลากหลายสาขาด้วย อย่างไรก็ตาม การได้รับพระราชทานที่ดินดังกล่าวนี้ เป็นโอกาสอันดีที่องค์การสวนสัตว์จะได้มีโอกาสพัฒนาสวนสัตว์แห่งใหม่ให้มีความทันสมัยมากขึ้น เพื่อที่พร้อมจะให้บริการนักท่องเที่ยว เป็นแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบห้องเรียนตามธรรมชาติ ที่สามารถตอบสนองความต้องการของเด็กและเยาวชนได้อย่างเหมาะสมมาก